สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ มาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพ่อชนินครับผม สำหรับแนวทางพ่อชนินนะครับผมครับเพิ่นก็ให้แนวทางก็ถือว่าเดินดีครับผมเลขเด่นเพิ่นแม้ว่าสิหลุดไปงวดว่าหัน ครับก็ถือว่า ในภาพรวมแล้วเลขเด่นเพิ่นก็ ยังเดินดีครับผมครับเลขแต้มสองตัวในเขาทั้งบนทั้งล่างเลยครับผมแต้มสองตัวพ่อชนินเข้าทั้งบนทั้งล่าง ครับเสียดายครับพี่น้องเนาะ หกกับเจ็ดไม่มาครับผมไปประกบกับพอไพบูลย์ก็เลย หลุดไปครับผม เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาพ่อชนินงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกสิบเจ็ด นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อชนินเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องก็ติดไว้ครับผมจะเอาแนวทางพอชนินเนี่ยแหละครับผมไปประกบกับพอไพบูลย์คือเก่าครับพี่น้องเนาะรวมไปถึงเลขของพอว่าว่าจะเป็น เลขล่างกะ ออกตัวกลับครับผมว่าหันออกตัวกลับจึงได้ก็ก็ติดไว้เด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขพอกันเลยครับ พ่อชนินครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับนำเชียร์พารวย
ครับพ่อ ครับ มา ตามต่อพ่อลาวพัฒนาครับผมครับ
โอ้โหงวดที่ผ่านมานี่หลุดหมดเลยนะครับ
น่าจะ
เอ่อ
หลุดเป็น หลายหลายหลายงวดที่ผ่านมาก็เดินดีอยู่พ่อเพิ่งจะหลุดเมื่อกี้นะครับก็เด่น
ครับแต่ว่า เลขล่าง มันก็ยังเข้าตัวกลับอยู่นะครับมันมันไม่ได้เข้าตามที่
ครับ
<laughs> ครับ
เข้าตัวกลับพ่อใช่
ครับ
แปดเก้า
มันมันมันกลับสิบเป็นหน่วยหน่วยเป็นสิบนะครับ
เก้าแปด ครับ
อ่าเท่ากับว่ามันเข้าตัวกลับมาสองงวดแล้วแต่ตัวเจาะมันก็เข้าเข้ามาสองงวดเหมือนกันนะครับในเลขล่างครับ
ครับ ครับผม
ครับ ครับแต่ว่ามันก็อย่างว่าแหละครับก็อยากให้มันถูกตรงๆนะครับ
ครับ
ในเมื่อมันออกตัวกลับมันก็คือผิดนะครับ
ครับ
ครับแล้วก็เลขบนก็ ก็ผิด มัน ตัวเด่นไม่มา
ครับสามตัวเลยหลุดไปครับผม
<laughs> ครับใช่ครับ
เอาเอาใหม่พ่อครับสู้ใหม่
ครับไอ้ ไอ้งวด งวดเก้าสองนั้นก็ หลักร้อยก็ ก็หลุด
ครับ
ครับมันไปออกตัวกลับมันก็เลยกลายเป็นว่าหลักร้อยมันก็หลุดมันก็แทนที่จะได้สามตัวนะครับ
ครับพ่อ
ครับเดี๋ยวก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ตามต่อนะครับ
ครับ ว่ากันใหม่ครับผม
ก็ผมครับผมก็ยังมั่นใจอยู่นะครับเพราะว่าผมก็จะใช้สูตรเก่านี่ครับ
ครับ
ครับเพราะว่า มันก็ มัน
ยังเดินดีอยู่ครับผม
เวลาครับใช่ครับเวลามันหลุดนะมันก็ผมก็บอกไม่ถูกนะครับมันก็สองงวดสามงวดเหมือนกันนะครับแต่บางทีมันก็
ครับ
งวดเดียวแล้วมันก็เดินต่อก็มี
ครับผม
ครับก็ผ่านมาก็อย่างที่เห็นนะครับ
เอา สิบหกตุลาครับพ่อบัดนี้ สิบหกตุลา
ครับ ตัวเด่นก็ ศูนย์กับหนึ่งนะครับ
ศูนย์กับหนึ่ง
ครับ เดี๋ยวผมจับชุดเด่นให้เลยนะครับ
ครับผม
ครับมันจะมีอยู่เจ็ดชุดนะครับ
ครับ
ห้าศูนย์แปดศูนย์
ห้าศูนย์แปดศูนย์
เก้าศูนย์สองหนึ่ง
เก้าศูนย์สองหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง
แล้วก็เก้าหนึ่งครับ
เก้าหนึ่งครับผม
ครับ ส่วนชุดกันก็หกศูนย์เจ็ดศูนย์
หกศูนย์เจ็ดศูนย์
สองศูนย์
สองศูนย์
ห้าหนึ่งหกหนึ่งครับ
ห้าหนึ่งหกหนึ่ง
ครับ
ครับผม
แล้วก็ แต้มสองตัว แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์
หนึ่งสามห้าครับ
หนึ่งสามห้า
ครับแต้มสามตัว
แต้ม
ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
แปดเก้าศูนย์ครับ
แปดเก้าศูนย์
ครับ
งวดที่แล้วก็เข้าบนล่างอยู่ครับแต้ม
อ๋อครับใช่ครับเพราะว่าไอ้เลขล่างนั้น
ครับ
ผมเอาแต้มจับ มันก็เข้าทั้งทั้งสองชุดนั่นแหละครับ
ครับ
ครับแต่มันออกตัวกลับนะครับ
ออกตัวกลับ
ครับเสียดาย
ครับผม
<laughs> เสียดายหนึ่งหกนะครับหนึ่งหกตรงๆนะโอ้ไปออกหนึ่งเก้านะครับ
<laughs> ใช่พ่อโอ้เสียดาย
ครับนั่น <laughs> ผมก็เล่นหนึ่งหกเต็มที่เลยนะครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวก็ ผมก็จะลองเน้นให้ เน้นเน้นให้สักสามชุดนะครับ
ครับผม
ครับ
สามชุด
พวกเนี่ยผมชอบเลขศูนย์นะครับเอาที่ ผมชอบนะครับชอบ
ครับ
ครับชอบเลขศูนย์นะครับผมจะเน้นไปที่ ห้าศูนย์นะครับ
ห้าศูนย์
ครับชอบครับห้าศูนย์ ครับตัวเดียวเลยครับ
เน้นห้าศูนย์ตัวเดียวครับผม
ครับ
เน้นห้าศูนย์ ตัวเดียว
แต่ครับแต่ที่จริงแล้วเลขผมเนี่ยก็ ก็คงจะต้องเล่นเล่นหมดนะครับบางบางบางครั้งผมก็เน้นถูกบางครั้งก็เน้นไม่ถูกนะครับ
ครับ
ครับมันก็เคยเน้นถูกมันก็มีนะครับ <laughs> แต่นานๆจะจะถูกสักทีหนึ่งตัวเน้น
ครับผม น่าจะเป็นเก้าแปดงวดก่อนนู่นๆนะพ่อเห็นพ่อเน้นให้เข้าอยู่ แล้วก็อีก
ครับ
มีอีก งวดหนึ่งครับ
ครับ
ครับผมเอานี่ก็เป็นแนวทางลาวพัฒนาพ่อชนินครับผม ออกก่อนหวยรัฐบาลอ่าออกหลังรัฐบาลไทยครับพี่น้องลองเบิ่ง
ครับ
สิบหกตุลาคม
เพราะว่า ครับเพราะว่าผมก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่ว่างนะครับเพราะว่า
ครับพ่อ
รัฐบาลไทยมาด้วยนะครับ
เออใช่ใช่ก็บุญบุญเลยครับผม
ครับ ใช่ครับใช่ครับผมก็เลย นั่งทำตั้งแต่เช้านะครับ
ครับพ่อ
ครับ
ขอบพระคุณเด้อครับพ่อ
ครับเพราะว่า ช่วงเนี้ยที่ป้อมรปภ เอ่อ พวก พนักงานก่อสร้างเขา เขาไปทำที่อื่นกันนะครับ
ครับ
ครับผมก็เลยสบายหน่อยครับ
อืม
ครับ
<laughs> ครับโอเคพ่อ เอา
ครับ
ก็มาเชียร์ก็จะรบกวนพ่อชนินเท่านี้เด้อครับพ่อ
ครับ
ขอบพระคุณพ่อชนินครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาพ่อชนินครับพี่น้องเนาะครับ งวดนี้ครับผม ครับเด่นบนล่าง ศูนย์กับหนึ่งครับพี่น้องเด่นบนล่างศูนย์กับหนึ่ง ครับ ชุด สองตัวบนนะครับผมครับจริงๆจะเป็นเลขบนนะครับผมแต่ว่าก็กันล่างไว้นำ ครับ สองตัวบน ห้าศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ครับ สองหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งและเก้าหนึ่งตัวเดิม ส่วนตัวพอกับ มักหาศูนย์ครับพี่น้องเนาะเม็ดเดียว ครับสำหรับตัวกันนะครับผมศูนย์หก เจ็ดศูนย์สองศูนย์ ห้าหนึ่งและหกหนึ่งครับ มาที่แต้มครับผมแต้ม สองตัว แปดเก้าศูนย์หนึ่งสามห้าครับผมแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามห้า ก็ลองเบิ่งไปน้ำกันครับพี่น้อง เฮาถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปน้ำกันลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งสิบหกตุลาคมหกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ